เมื่อเกสเข้าไปติดอยู่ในลิฟต์ทั้งๆที่เพิ่งเลิกงานแท้ๆแต่ต้องมาเจอกับลิฟต์ที่แสนจะวุ่นวายนี้เจอทั้งไดโนเสาร์ฮีโร่บายหรือแม้แต่ผีที่แสนจะน่ากลัว ไปให้กำลังใจเกสว่าจะออกจากลิฟต์นี้ได้หรือไม่ไปรับชมกันเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ProGress 89 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ กี่โมงแล้วเนี่ยเลิกงานยังเนี่ย ไหนดูดิดูลูกน้องในทีมดิ ดูสิกี่โมงแล้วโอ้ย 5:47แล้วทุกคนเลิกงานได้แล้วทุกคน
ค่ะ
พี่ปิดคอมเลยปิดคอม
โอเคค่ะ โอเคครับ
ปิดไปพร้อมเดี๋ยวเราจะไป ลงลิฟต์กันและเลิกงานและวันนี้งานเป็นไงบ้าง
อืม
เอาไงดีอะหรือว่าประชุมกันต่ออีกสัก2
ก็ โอเค
ชั่วโมงไม่ค่อยเลิกไหมดีไหม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นพี่
เอาไม่ต้องทำโอทีเหรอ
พี่ใจเย็น
โอ้ยอย่าเลยพักเถอะพี่
เอาแล้วเอาแล้ว ไปงั้นเราลงลิฟต์กันไหมเฮ้ยดีไงตารางงานวันพรุ่งนี้
โอ้ยอย่าไปโฟกัสไปเลยพี่
อ๋ออย่าโฟกัสเหรอได้
พี่อย่าย้ำเติม
เดี๋ยวดูสิ อย่าย้ำเติมนะ
กลับบ้านกันก่อนดีกว่า
กลับบ้านเหรอ
อืม
แน่นะแน่นะ ไปงั้นเราขึ้นลิฟต์
อืม
<laughs> ลิฟต์ลิฟต์จะหนักเกินไหมเนี่ยทุกคนจะน้ำหนักเกินใช่ไหมเนี่ยอ่ะปิดก่อนปิด
โอ้โหเวอร์มาก
อุ้ยลิฟต์ปิดแล้วค่ะทุกคนค่ะบอส
อยู่ๆก็ปิดโอ้โฮโอ้โอ้โอ้
ว่ามันแปลกๆบอส ช่วยบอสด้วยบอสว่ารู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติมากเลยเกิดอะไรขึ้น
เสียงเกมเลย
นี่คือ
<chuckles>
มุมกล้องไม่ได้ด้วย
บริษัท คูเปอเรชั่น ลิฟต์มันเสียหรือยังไง
โอ๊ยทำไมมันต้องเป็นมุมมองแบบนี้เนี่ย
บอสอย่าพูดเป็นลางสิบอส
มันคืออะไรนะบอสรู้สึกว่าบอสความรู้สึกไม่ดีอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห
โอ้
พระเจ้า
พระเจ้า
พอดีพระเจ้า
พระเจ้า
พระเจ้ายังไงก่อนมีก้อนเมฆด้วยล่ะ ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยฉันว่าบอสว่าไม่ค่อยปลอดภัย
จัง ไม่ควร
อย่าเลยบอส
เออผมเห็นว่าไม่ควรนะ
ไม่ควรอย่างยิ่ง
ลิฟต์ปิดแล้วโอ้ยลิฟต์ปิดแล้วโอ้ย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 ไฟกระตุกด้วยไฟกระตุกบอสจ่ายค่าไฟครบแล้วนะบอสไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะบอสงงเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อืม
หายไปแล้ว
อุ้ยมันหายไปด้วยอะบอสเลขอะ
ฮะ
โอ้
92อะนะ
ใช่
จำไว้จำไว้จำไว้จำ92ไว้ อะไรลิฟต์เปิดยังเปิดแล้วอะไรอะ
โอ้โอ้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้
สวยจัง
นกคืออะไรอะแล้วนกมันยังไงอะอู้สวยจังเลยอะ
นกน่า นกน่ารักดีนะฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแปลก
ฉันว่าต้องรีบขึ้นลิฟต์ก่อนที่ลิฟต์มันจะปิดอะ ไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วนี่ ยังไงนี่
ๆใช่รีบขึ้นลิฟต์ดีกว่าผมอยากกลับบ้าน
ปิดดิปิดปิดดิ
โอเค
โอ้ยทุกคน โอ้ย
โอ
แล้ว
แล้วมันขึ้นด้วยนะว่าชั้นงงๆอ่ะไม่ขึ้นเลขชั้นอ่ะเดี๋ยวดูดิจะไปชั้นไหนมาแล้วมาแล้ว
้
ลิฟต์เสียหรือเปล่า
อุ้ยเราไม่เคยขึ้นลิฟต์แบบนี้เลยเราก็ลงลิฟต์กันมาตลอดนะ
ไม่ชันหรอกไม่ชันที่ลึก
หนูว่ามันแปลกๆนะบอส
เอาแล้วเอาแล้วชั้นไหนชั้นงงๆอีกแล้วนะโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
คืออะไรอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาโอ้ดูการแข่งขันตีเทนนิสระดับโลก
มาดูดู
อะไรอะเลขอะไร
อยู่ดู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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มีเปล่า
อะไรเนี่ย
โอ้โห บอสตอนเข้าลิฟต์ใช่ไหมต้องรีบเข้าลิฟต์ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
ผมว่าอันตราย ใช่ใช่ใช่
ปิดปิดโอ้ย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  โอ้ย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 เอาอีกแล้วรีบติดทีไรนี่มันจะชอบกระตุกทุกทีเลยนะเนี่ยใจคอบอสนี่ไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ย เอาแล้วชั้นต่อไปจะเป็นอะไรบอสกลัวมังกรมากเลย <laughs> จะมีไหมนะ
ไม่รู้สิแต่ผมก็กลัวว่า
เดี๋ยวสิดูสิ
ชั้นต่อไปจะเป็นบริษัทของเราหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้อะไรอะมีป๊อปคอร์นด้วยเหรอคืออะไรอะแล้วก็มีอะไรอันนี้ต้องอ๋อต้องเสียเงิน เอาไงอะอ๋อเสียเงินซื้อป๊อปคอร์น แล้วก็เอาดาบไปสู้กัน
เนี่ยเรามาดูกันเล่นกัน
เขารบกันเขาสู้กัน นะคะ อะไรชั้นไหนต่อชั้นไหนต่อชั้นไหนต่อยังไงยังไงสิ ยังไงสิ
บอสอยากกลับบ้านแล้วนะบอลลูนอะไรแบบนี้ด้วยนะ
อ๋อ
ฉันก็อยากจะกลับเหมือนกัน <laughs> ฉันก็ไม่รู้ว่าจะกลับยังไงเหมือนกันเนี่ย
อ้าวเลยนะบอสนะ
อุ้ยอุ้ยตู้อุ้ย
เรายังไงเฮ้ยอะไรอะ
โอ้นิวเคลียร์ โอ้นี่มันนิวเคลียร์ที่ผมวางไว้นี่หว่า
ออกไปไม่ได้ดิออกไปไม่ได้อ่ะว้ายว้ายระวังมันจะระเบิด
เนี่ย
มันจะระเบิดแล้วมันจะระเบิดแล้วมัน
มันจะออกตัวหรือเปล่า
เอาละ
ไม่นะฉันว่ามันระเบิดเพราะมันแบบมันแวบแวบแล้วฉันว่าไม่น่าดีว้ายแวบเร็วขึ้นแล้วโอ้
เอาละ
my god โอ้ my god ยังไงอ้า
เออ
อ๋อปิดพอดี
อ้าวโอ
อ๋อปิดเฉยๆว้าตก
้ยรอแล้วก็ให้รอลุ้น
ใจหายลงไปที่
ใจหาย
แล้วถ้าเราไม่รอดกลับบ้านทำไงอะบอส
ไส้ติ่งเลย ไม่เป็นไรหรอกเราก็จะไปสวรรค์ด้วยกันทั้งทีมนั่นแหละ
โอ้โหบอสอย่าพูดอย่าง
ผมไม่อยากไปสวรรค์
เราหนูยังอยากกลับ
นี้
ผมอยากกลับบ้าน
บ้านไปดูหนัง
ชั้นไหนชั้นไหนฉันงงอีกแล้ว
นี่มันลิฟต์บ้าอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยหน้ากาก
อะไรอ่ะ
วิทาไม่ดี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
สอง
เออ
เฮ้ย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 ได้ไง
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าไปเหยียบหน้าเขา นี่นี่นี่เด็นี่เด็นี่นี่เด็นี่เด็นี่เด็
บอสบอกอย่าไปเหยียบหน้าเขา
นี่เด็อย่าไปเหยียบ
แต่บอส
บอส
อย่าไปเหยียบหน้าเขาดินี่ไม่ยอมปล่อยฉันลงไปใช่ไหมนี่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 
เหยียบหน้าเขาเองนะ โอเคเราปล่อยบอสไว้ชั้นนี้ดีกว่า
นี่นี่ มันไม่ยอมปล่อยเราไปอ่ะนี่เด็นี่นี่
บอสเดี๋ยวรีบ
นี่
บอส
ปิด
อ๋ออ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ลากบอสเข้ามาก่อน
จริงๆมันมีแค่8ชั้นนะแต่เรารู้สึกว่าจะหลายชั้นแล้วเนี่ยโอ้ยมีคนตุยนอนตายเนี่ยโอ้ยไม่ใช่แล้วหน้าตาคล้ายๆฮีโร่บายใน
เฮ้ย อะไรอะ
Minecraft อ่ะ โอ้นอชฮีโร่บายบอกว่านอช ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนี่คือนอชใช่ไหมนี่คือนอชว้ายเฮ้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 ยยังไง
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
ออกสลายไปแล้ว
จากที่นี่
รี
อ๋อ
มูฟ
remove Herobrine ออกไปจากเกมแล้ว
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง
เมียว
เฮ้ยเฮ้ย
แน่ใจนะบอสนะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
มีอยู่6ชั้น
อะไรรีสอร์ท
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะเอ๊ะ
อ๋อรีบโอ้ยโอ้ยโอ้ยค่อยๆ
อะไร
อ่า
เปิดโอ้ยโอ้ยเออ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 ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด
ผมแนะนำว่า อย่าออกไปจากลิฟต์ดีกว่านะฮะ
มันค่อยๆเปิดละมันค่อยๆเปิดละ
เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน
ยังไง ยังไง เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เอาเลี้ยวปิดแล้ว
อีกแล้ว
เพื่อ เมื่อกี้เพื่อ พาเรามาดูเพื่อ
เพื่อให้เราเสียเวลาเล่นแน่ๆ
ฉันว่าคนทำลิฟต์ต้องแกล้งเราแน่ๆเลย
นี่เราอยู่ในลิฟต์ที่พาไปต่างมิติหรือเปล่าเนี่ย
ยังไง ทีเค บอสแบบเครียดมากเลยทีเคอันหน่อยนะทีเค
ใจเย็นนะบอสนะใจเย็นๆ
อ๋ออ๋ออุ้ยอุ้ยมืด
บอสอุ๊ยอุ๊ยอะไรอุ๊ย
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าออกไปอย่าออกไป
มันออกไปไม่ได้อะ
อย่าออกไปนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง บอสว่าไม่น่าจะดีมีไฟแวบๆจากทางนั้นน่ะ
ใช่อย่าออกไป
บอสว่ามันอาจจะเป็นผีหรือเปล่านะ เอ๊ะ ยังไงก่อน
ไม่น่ามีอะไรหรอกแต่ว่าอย่าออกไปดีกว่า
บอสบอสบอส
บอสต้องเป็นผู้นำ
บอสมองออกไปแล้วเนี่ย พี่
ไม่มีอะไรนะบอส
มีความแบบ มีความผีแน่ๆเลยน่ะนะ
ปิดชั้นเถอะบอสนะนะ
มีประตูอะไรอยู่ด้วย
อ๋อ เออโอเคโอเคโอเค
โอเคปิดแล้ว
ใช่
<chuckles>
โล่ง
เออนี่มันเรียกว่าอะไรเนี่ย
นี่มันเกิน8ชั้นแล้วนะบอสว่าเนี่ยเราเมื่อไหร่จะถึงชั้นหนึ่งเนี่ยทำไมชั้นของบริษัทอื่นแต่ละชั้นนี่มันอนาถจิตขนาดนี้เนี่ย
บอสบอกแล้วไง
บริษัทเราเลิก work สุดเฮ้ยบอสไม่เคยยุ่งกับอ้าวว้าว อุ้ยนี่คือห้องทำงานของคนอื่นเขาเหรอหรือว่าวังพระเจ้าว้าวสวยจัง
เหมือนดินแดนของพระเจ้าเลยอะ
เออสวยอะ บอสไม่อยู่แล้วบอสจะอยู่ที่นี่แหละบอสไม่ไปแล้วว้า
บอสกลับเถอะบอส
ว
ครับ
ว้
บอสครับ
กลับมา
าวสวยจังเลยนะเน
ข้างหลังข้างหลัง
บอส
บอสมันี่อันตรายมากเลยนะบอสผมว่า
ย โอ้โห เลิศนะเนี่ย
บอสว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะกลับเข้าลิฟต์กันเถอะบอส
เร็วเดี๋ยว เร็ว
ว้าว
บอสกลับ
กลับเหรอ
นี่บอส
บ้าน
กลับก็ได้ทีเคบอสกลัวจังเลยอะทีเค
ไม่ใช่บ้านเรา
ทีเคจ๋า
ผมก็กลัวครับบอส
<laughs> ไม่จะกลัวจังเลยอะทีเค
เออบอสใจเย็นนะ
อารมณ์ดีแล้วบอสอารมณ์ดีแล้วได้คุยกับทีเค
บอสใจ บอสต้องใจเย็นๆนะ
เฮ้ย
บอสรักเด็กนะ
เออ
โอ้โฮ
อะไรรักเด็ก
ปากหมด
บอสรักเด็กอะรักเด็กชอบสนับสนุนเด็กอะไร
โอ้
อุ๊ย
อะอุ้ย
โอ้โฮ
อุ้ยหน้าตาวัวมันน่ากลัวผิดปกตินะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยร่วงน้ำโอ้โห
โอ้โฮ
ว้าว
อุ๊ยสวยจังเลยอะ
สวยจังเลยอะ เฮ้ยวัวน้อยวัวน้อย วัวน้อยอะไรอะสวยอะ เอ้ยบอสชอบอะไรอย่างนี้บอสชอบบอสไม่กลับบ้านแล้วคิดวิ
บอส
บอสไม่อยากกลับบ้านแต่พวกเราอยากกลับบ้านฉะนั้นพวกเราทิ้งบอสไว้ตรงนี้แหละ
บอสอยากกลับบ้านมากเลยมันสวยก็จริงอะบอสแต่มันอันตรายนะบอสกลับมา
โอ้ ย บอสไม่อยากจะไปแล้วพูดสวยจังเลย
บอส
บอส
อะ
บอสบอส ทีเคอยู่ในลิฟต์กลับมากลับมา
อะ โอ้โอ้โอ้ทีเคอยู่ในลิฟต์
เออ รู้แล้วรู้แล้ว
ทั่วเลยทั่วนี่แหละครบถ้วนครบถ้วนใช่ไหมทีเค
อืม
ทีเคกลัว
พีเคกลัวแล้ว
เฮ้ยน่ารักอันนี้น่ารัก
อะไร
น่ารักจังเลยอะ
เขาบอกว่านี่ให้เอาแอปเปิล แล้วก็อะไรอะยานัดไม่กัญชาแล้วก็เอากัญชาเอาแอปเปิลแล้วก็เอาเห็ด
ว่าบอสไม่ร้อนเหรอ ไม่ร้อนเหรอบอส
เอาล่ะเรา
อ๋อเดี๋ยวตูดไหม
เอาล่ะเราทำอาหารเอาบอสมาจาก
โอ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ขับมาแล้วขับมาแล้ว เออ บอสฉี่นิดหน่อยอะทำไมต้องแอบดูด้วยอะบอสไปยืนฉี่อะ
เราจะได้กลับมายังเนี่ย โอ้ยบอสทุกคนเห็นหมด
ถึงได้แล้วล็อบบี้แล้วโอ้ยตกใจเฮ้ยอะไรอะ
เอ๊ะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เฮ้ยทุกคนออกมาดูทุกคนออกมาดูเร็วเร็วเร็ว
มันจะดันกันตกแล้วนะบอสอะ
เอาละนี่น่าจะเป็นชั้นสองแล้วล่ะมั้ง
บ้านบอสปะเนี่ยบ้านคุ้นๆเลย ไม่ใช่อะ
ถึงแล้ว
บ้านของเรบ้านเรบ้านเรใช่ไหม
เออถึงแล้ว
เอาละลิฟต์กลับมาที่ลิฟต์ดีกว่าเราจะได้กลับบ้านกันทุกที
ฉันว่านี่คือบ้านของเรแน่ๆโอ้ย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 บอสลงมาที่บ้านก่อนขอเข้าดูบ้านนิดนึง
ใจเย็นนะพักพวกอย่าดัน
อันนี้พักพวก
เข้าไปข้างในดีกว่า
เชื่อไม่เชื่อบอสเหรอไม่ลงมาเอาโอ้ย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 บอสโดนกระชากวิญญาณเข้ามาในลิฟต์แล้ว
เออ ครับครับครับเออ
ไป
เฮ้ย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 
ใน ในบริษัทเรามีรถไฟฟ้าส่วนตัวด้วยเหรอ
เอ้ยไม่น่าใช่แล้วไม่น่าใช่แล้ว
ไม่ได้ใช่นะบอส บอสนี่มันอะไรกันนะบอส
รถไฟฟ้ามาหาเธอเราต้องได้เจอรักในนี้ใช่ไหมจ้าทีเค
ปิดปิด ปิด
<laughs> อุ้ย
โอ้โ
อุ๊ย
โอ้
ห
โอ้โหไม่น่าดีแล้วทุก
โห
เนี่ย
คน อันนี้บอสว่าไม่น่าดีอุ้ยมืดอุ้ยบอสว่าไม่น่า work แล้วไม่น่า work แล้วบอสว่าไม่น่าดีไม่น่าดีสภาพอากาศตรงนี้ไม่น่าดีนะ
ปิดเลยปิด
ปิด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 
ปิดปิดดิปิดปิดโอ้ยโอ้ยมันเดินเข้ามาใกล้ๆมันเข้ามาใกล้ๆมันเข้ามา
ปิด
หลังหันหลัง
ใกล้ๆเฮ้ยอย่าไปบอกนะมันอย่าอย่าบอสว่าไม่น่าดีมันเดินเข้ามาแล้วมันเข้ามาใกล้แล้วเข้ามาอีกแล้วเฮ้ยหายไปแล้วหายไปหายไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอสขอทอสหน่อยบอส ขอทอสหน่อย
ว้า
โอ้โล
ยมันเข้ามาอยู่ข้างใน โอ้ยสเตนมันคือตาเตนเตอร์เตดเอ้ย
โอ้โอ้
Slender Man อะทุกคน
เราไม่มีอาหารเราไม่มีน้ำเราจะตายกันหมด
บอสมีคน บอสมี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 เนื้อหนึ่งชิ้น
อ้าว ทำไมไม่บอกหิวข้าวแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
เออ
ยังไง
อุ๊ย
ยังไงก่อน
เหมืองเหรอ
ขุดแร่ไหมเรามีที่ใช้ชีวิตแล้วเรามีที่ใช้ชีวิตแล้วเออเอาเอาไป
กดไม่ได้อ่ะบอส
ขุดไม่ได้บอสเราไม่มีที่
อุ้ยอะไรอะ
เหมือนเป็น
ขุด
สารอะไรสักอย่าง
สารเตี้ยสารเตี้ยเอาไว้ฆ่าเกตฆ่าเกต
เดี๋ยวผมผิดอะไร
เดี๋ยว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 
อ๋อมาโทรหาตำรวจมาโทรหาตำรวจจะฟ้องบริษัทอุ้ยเจอเหล็กวะเจอเหล็ก แต่ขุดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยน่ะ
อันนี้ขายได้หลายบาทนะเนี่ย
หน่อย
ลุงงี้น่าจะพกที่ขุดมาขายได้หลายบาท
โอ้โหร้อนตูดร้อนตูดโอ้โหร้อน
บอส
ร้อนตูดโอ้โห
บอสจ้า
ไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยออก
ลากกลับเข้ามา
กำลังร้อนตูดเลยโอ
เอาอยากก้ลับบ้านแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เออ
เฮ้ยเอา
อุ้ยเอ๊ะเหมือนเอ๊ะ
เอ๊ะ เอาเอ๊ะ
เราอาจจะกลับบ้านได้นะ
เออเอาขึ้นลิฟต์นี้มาขึ้นลิฟต์นี้เถอะกลับบ้านขึ้นลิฟต์นี้
บอส
บอสกลับมา
เอาเหรอเอาเหรอ กดลิฟต์กดลิฟต์กดชั้นหนึ่ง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 เอ้ยกดได้กดได้กดได้
ทุกคนอยู่ตรงนี้ทุกคนอยู่ตรงนี้ทุกคนอยู่ตรงนี้
เอ้า
เอาเฮ้ย
ไม่
ไม่นะ
โอ้ทำไมอ่ะ
มันมาให้ความหวังแล้วก็จากไปกำลังจะดีใจใจฟูเลยตอนนี้กำลังใจฟูเลย ใจฟูเลยไม่ฟูอีกต่อไปแล้วหัวใจฉัน รถ
ก็
อุ้ยมีเหรียญด้วยอ่ะบอส
ไหนไหนเอ้ยฉันออกไม่ได้ฉันออกจากรถไม่ได้
ดูมืดเหลือเกินน่ากลัว
เฮ้ยฉันออกจากรถไม่ได้
เอาบอส
เฮ้ย
นะบอส
โอ้ย
ไม่นะบอส
ทำไงใครไปว้ายช่วยบอสด้วย
บอสไม่นะ
เออ โอ้โห บอสโดนแกล้งบอสไม่ได้ขึ้นมาเลยโบเดไม่ได้เลย ไม่น่าเลย
โอ้ย อันตรายมากบอส
ลิฟต์อะไรเนี่ยบริษัทอะไรวะเนี่ย <chuckles>
เอาเลยนะบอสบอส
เดือนละ 199เองอ่ะ
เดี๋ยวนะบอ
อุ้ยน่า
อุ้ย
เออ
รัก
ไม่น่ารักจังเลยเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันเดินทะลุได้เอ๊ะ
น่ารักอ่ะน่ารักน่ารักอ่ะ
เดิน
อ่ะแล้วมาแล้วมาแล้วลิฟต์ชั้นต่อไป ฉันว่าฉันอู้ อู้
โอ้
อู้
เรือเหรอ
เราอยู่ในเรือโจรสลัดเราจะไปตา
เดี๋ยว
อุ้ย
มหาแกน
อุ้ยน้อง
เอาตก
ลายกัน
โลมา
เราจะไปตามล่าหาโจรสลัดวันพีซบีดารุโตะอู้
ตกเรือ
อุ้ยเต่ามีเต่าด้วย อุ้ยน่ารักอ่ะโอ้ยมีโลมาแล้วมีเต่า ไหนบอกว่าตึกนี้มีแค่8ชั้นไงสงสัยต้องโทรไปด่าเจ้าของตึกแล้วแต่ก่อนที่จะโทรเราจะออกมาจากที่นี่ให้ได้ก่อนออกไงวะ อุ้ยอุ้ยกระต่าย
โอ้
killer ชิป
โอ้ใหญ่
บอสไม่เอา
หายแล้ว
อ่ะ
อย่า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 ทุกคนอย่า
อย่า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 
อย่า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 บอสไม่เอาอย่าบอส
อย่าอย่าอย่าเฮ้ยมันไม่ได้มองหน้าบอสบอสหลบอยู่บอสหลบอยู่เอ้ยเอ้ยมันไม่ทำอะไรเรานะ
บอส มันนี่ ถ้ามันอยู่ๆแล้วมันกัดล่ะ
จริง เอ้ยบอสฆ่ามันได้
นั่นไงกู
นั่นไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ว่าเลย
อะไรเรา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 อะไร
โดนกู โดนกัดโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าฆ่ากันโอ้ยตายซะ
ตาย
กระต่ายตุยตุยตุย
ตาย
โอ้ย
ตุย
ตาย
ตุยตุยเลย
อะไรเรา
ตุยเลย
ตาย
ตุยไปเลยเออหมดแล้ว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 โอ้ยโอ้ยมันกัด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 เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ
ไอ้อะไร กัดเหรอ เออ
ใจเย็นบอสปิดแล้วปิดแล้ว
โอ้ย โอ้ย บอสโดนกัดอะดูตูดบอสดิตอนนี้สังเกตตูดดิตูดแหว่งไหมเนี่ยโดนกัดตูดเนี่ยเจ็บมากเลยเนี่ยดูดิ
อืม
มันแหว่งตั้งแต่บอสเอาตูดไปจู่ไฟแล้ว
เอาเหรอ อะไรเฮ้ยทำไมมีไฟอะไรแปลกๆข้างหน้า
อืม
อุ้ยอะไรอะไข่เต่า
ไข่เต่า
ไข่เต่า
อะไรอะน้อง น้องจะฟักเหรอ
เหยียบอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
บอส
อุ้ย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 ไม่ได้ดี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 
อุ้ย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  อุ้ยแม่เต่าแม่เต่ามา
ว่าไงเพื่อน
จะทำแบบนี้ทำไมอะ
โอ้ยโอ้ย
ทำลูกเขาตายยังไปตีเขาอีกนี่
เออไปเหยียบไข่เขาแตกเลยอะฉันเหยียบเองขอโทษค่ะขอโทษค่ะยกโทษให้ฉันด้วยค่ะฉันเหยียบไข่คุณแตกนะคะ
กับ <chuckles>
ให้อภัยฉันด้วยนะคะ อุ้ย
โอ
อุ้ย
อุ้ย
้
อุ้ย
อุ้ยอะไรอะ
อุ้ยอะไร
อะไรอะใครโดนบูชายันอะ เฮ้ยไฟมันเริ่มกว้างขึ้นอะ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไงอุ้ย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 
บริษัท
อุ้ยไฟไฟ
อุ้ย อุ้ยเฟมเฟม
เฟรม
no
เฟรม no
no โอ้โอ้โอ้โห
บอสมันอันตราย
โอ้ เอ้ยเอ้ยแต่มันก็แค่นี้นะ
กลับมา
เนี่ย
มันคือ
กดแล้วมันก็แค่นี้แหละตุ้ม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 
เออ
เออร์เลอร์มัน error มัน error
ตุ้ม ตุ้มตุ้ม ตุ้มอย่างเงี้ยแค่นี้เองมัน error มัน error อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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 
โอ้ย
อ๋อมีโทชิด้วย
อ้าว
อ๋อห้องน้ำ
บอส
ห้องน้ำ มันคือห้องน้ำ เข้าใจแล้ว ตอนนี้บอสเริ่มทำใจแล้ว ว่าเราอาจจะต้องกินนอนอยู่คือกันในนี้ เดี๋ยวบอสจะหลับอยู่ในลิฟต์นี่แหละ บอสจะไม่ไปไหนแล้ว
เอาละเราจะจำศีลจนกว่าเราจะออกไปได้
นั่นน่ะสิ บอสคิดว่าเราคงออกจากที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะ เราจะมีอะไรให้ตื่นเต้นโอ้ ตลอดเวลาเลย โอ้
ตัวอะไร
เอ๊ะ เสียงไม่
เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะไม่โอเค มันไม่โอเคนะบอสนะ
บอสว่ามันมืดๆนะ เฮ้ย
มันไม่โอเค
เฮ้ยเอ๊ะ บอสได้ยินเสียงคนเดิน เฮ้ย แค่นั้นแหละ สรุปแล้วคือเราจะคงไม่มีวันตายอ่ะทุกคน แล้วก็แบบว่าไม่มีอะไรแล้วเราคงจะติดอยู่ในนี้แหละทุกคน งั้นก็เอางี้ละกัน เดี๋ยวบอสสั่งงานให้ทำกันในลิฟต์เลยละกันนะ วันนี้เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราจะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา จะมีคนเข้ามาประชุมกับเราในโปรเจกต์ใหม่นะ
เรายังออกจากลิฟต์ไม่ได้เลยไปประชุมกับใคร
ก็ <laughs> อ๋อ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ